ครับผมก็ขอสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ชาวมือใหม่สองทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมมือใหม่สองนะครับ วันนี้ลายผ้ายันอาจจะเปลี่ยนไปนะพี่พี่ เอฟ ซี พอดีไปที่ตากนะครับ ไปเจอแผ่นผ้ายันนะครับ เก่าแปลกดีนะครับ เพราะว่าอันนี้เหมือนของคุณพ่อที่ว่าเคยเหมือนเขาไลฟ์ช่วงแรกนะนี่ผมไปเจอผมก็เออเห็นว่าชอบดีก็เลยเอาเก็บกลับมาสักหน่อยแล้วกันนะครับ ก็ราคาไม่ไม่แพงไม่แรงด้วยนะก็เลยหยิบมานะครับสำหรับพี่พี เอฟ ซี ท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับอขอขอบคุณทุกท่านเลยที่กดติดตามนะครับ วันนี้ก็เป็นของนะครับใหม่นะครับเพิ่งได้มาจากตลาดนะครับที่นัดขนส่งวชิระนะครับ เมื่อเช้าโอ้โหก็ได้ของมาหลายชิ้นนะครับ อย่างอย่างเช่น องค์นี้ก็เป็นหลวงพ่อเงินสังกัจจายนะครับกรุวัดขวางนะครับ แท้นะครับสวยแท้เลยนะครับ องค์นี้ ท่านใดชื่นชอบนะครับนี่พระสังกัจจายกรุวัดขวางนะครับ สวยเดิมๆนะครับ สวยเดิมๆสวยเดิมๆนะครับ องค์นี้ ถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับนี่เก่านะครับ องค์นี้ สวยนะครับ หลวงพ่อเงินสังกัจจายนะครับกรุวัดขวาง ถ้า เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบนะ เพราะว่าจริงๆผมว่าลืมส่งให้อ่า พี เอฟ ซี เขาดูนะพอดีก็มีท่านหนึ่งเขาเขาเคยแบบว่าถามหาเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมจะส่งให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับองค์ต่อมาเป็น หลวงพ่อเงินนะครับเป็น เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เก่าสวยอีกแล้วนะครับ องค์นี้พิมพ์ขี้ตาห้าชายนะครับ เป็นห้าชายเล็กหรือห้าชายธรรมดานี่แหละนะครับ เก่าสวยถูกใจนะครับ วันนี้ก็อาจจะไม่ได้ลงกล้องส่องกล้องให้ดูเพราะไม่ชัดนะครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวลองส่องให้ดูแล้วกันนะฮะเนื้อองค์นี้เก่านะเดี๋ยวลองเอากล้องเจาะเนื้อให้ดูนะครับ อืมก็ จะจะเป็นออกเกตก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะองค์นี้ ก็อาจจะ ไม่ชัดเรื่องอะไรก็ต้องขออภัยนะพี่พี เอฟ ซี เพราะเก่าอยู่ นะครับคราบอะไรแต่งกันเดิมๆ ต่อมานะครับก็เป็น หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับอันนี้เป็นเนื้อ เขาเรียกว่าเนื้อตะกั่วนะพี่พี่ เอฟ ซี เนื้อตะกั่ว ท่านใดไม่เคยเห็นนะนี้ก็ผมว่าตีเป็น พิมพ์บีมือรองนะครับอันนี้ก็เป็นกรุบางคานนะครับ เป็นเนื้อตะกั่ว ตะกั่วเก่าด้วยนะครับองค์นี้ น่าจะเผลอๆอาจจะทันยุคหลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินนะครับ พิมพ์นิยม นิยมบีมือรอง ถ้าใครชอบนะ เดี๋ยวไม่รู้ว่ากล้องอาจมันเจาะชัดหรือเปล่านะ ต้องขออภัยนะพี่ พี เอฟ ซี เผื่อไม่ชัดนะ แต่แต่ก็เก่านะครับ นี่เอามีดมาให้ดูอีกแล้วเนี่ย มีดก็ แบบอยู่กับผมนานฮะ วันนี้เอามาเปิดแบ่งปันนะมีดอ่ะ จอบเล็กห่วงหักนะครับ เพิ่งได้มาเมื่อเช้า เนื้อหาเก่าอีกแล้วนะครับ สภาพใช้ ถ้าทนายบอกว่าไม่ชอบสภาพสวยนะครับ เพราะว่าดูเหมือนแบบของเก๊ของใหม่นั่นนี่ อันนี้ก็สภาพแบบว่า สภาพใช้นะห่วงหักคลาสสิกเลยนะครับ องค์นี้ ห่วงหักคลาสสิก ถ้าท่านใดชอบก็ เปิดราคาให้นะครับ สวยนะครับ คมชัดลึกนะฮะ ถึงแม้ว่าจะ น่าจะสึกนะครับ เนื้อเก่า ตึ๊บตึ๊บ เนี่ยกล้องพอเราเอากล้องแว่นขยายมาส่องมันจะเหมือนไม่ค่อยชัดนะพี่พี เอฟ ซี ถ้างั้นผมไม่ใช้แล้วกันนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ไม่แน่ใจว่าเป็นเขาเรียกอะไรประภามณฑลหรืออะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ นี่ก็เนื้อตะกั่วเก่าเหมือนกัน หลวงปู่ศุขนะท่านใดชอบนะครับ วันนี้มาเปิดแบ่งปันให้พี่พี เอฟ ซี เลย ถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจองค์ไหนทักมาได้นะครับ เมื่อวานก็ยังไม่ได้ประเดิมนะสักองค์เลยเมื่อวาน ถ้ามีท่านใดชื่นชอบองค์ไหนก็ทักมาได้นะครับ เมื่อวานที่ลงไปยังไม่มีปิดนะครับ ทักมาได้ ทักมาได้เลย ต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินนี่พิมพ์นิยมจากคลิปเมื่อวาน นิยมมือรอง อันนี้ขนาดหนักหนักบาทหนักอะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเรียกถูกไหม นะครับ เมื่อวานก็มีมาสอบถามราคาอยู่ก็เปิดไว้ไม่แพงนะครับ หลักพัน ถ้าท่านใดดูแล้วถูกใจนะครับ ในเนื้อหาแบบนี้นะครับ จมูกคมสวยโด่งหมวกไอตานี่เป็นหมวกแก๊ปนะ ถ้าใดชอบนะ เอาไปได้เลยองค์นี้นะครับ พิมพ์สวยถูกต้องนะครับ เนื้อหาก็เก่าใช้ได้นะครับ ตามสไตล์หลวงพ่อเงิน ขออภัยนะ พอเห็นเนื้อเก่าอยู่ เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดูแล้วกันนะพี่ พี เอฟ ซี พอดี ถ้าถ่ายอย่างนี้มันอาจจะไม่ชัดนะครับ นี่นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรของขวัญปากน้ำนะครับ เก่าอีกองค์หนึ่งอันนี้ก็เหมือนเขาจะลงแล็กเดิมๆไว้นะ ท่านใดถูกใจนะครับ ทักมาได้เลย สวยเดิมนะครับ พระสวยเดิมๆของขวัญปากน้ำ ผมก็เล่นไม่เป็นเหมือนกันองค์นี้นะ แต่ว่ารู้ว่าสวยเดิมนะครับ มีร่องรอยตามการใช้งานบ้างนะครับ ต่อมานะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้ผมก็ลืมแล้วว่าได้มาจากไหนนะครับ ไม่ได้ นี่เหมือนจะเคยลงไปแล้วนะ ท่านใดชอบนะครับ เต่าเรือหลวงพ่อเงิน สวยหนึ่งตัว สภาพใช้เดิมๆนะครับ แต่วันนี้ก็มากับพยัญใหม่ก็อาจจะแปลกๆหน่อยนะพี่พี เอฟ ซี ผมก็ไม่รู้จะได้ถ่ายนานหรือเปล่า นี่อันนี้ก็มีดพอเดิมนะ ท่านใดยังชื่นชอบก็ยังอยู่นะ อ่า นี่ รอยส่วนใหญ่ก็จะเป็นรอยที่ผมทักมาเองนี่แหละนะ มีดพอเดิมนะ เผื่อท่านใดอยากดูสิ่งชัดๆอีกที ครับ ด้ามเป็นงา นี่ก็ปอกเดิมๆนะครับ ฝักเดิมๆ นะครับ ถ้าท่านใดชื่นชอบทักมาได้นะครับ คลิปนี้ก็ผมจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ท่านใดดูแล้วถูกถูกใจตรงไหนก็ทักมาได้นะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ